สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวคลิปที่สองมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเปิดหัวโดยแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าแอดบักหำน้อยบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเด่นเด่นสองเนาะพี่น้องเนาะเด่นสองว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าเจาะไปที่สองสี่เน้นๆตัวเดียวแขนๆโลดว่าซั่นเอาไผมักแนวทางแอดบักหำน้อยก็แคปหน้าจอนำเพิ่นเลยเลยเนาะพี่น้องเนาะต่ออ่าชุดวินอยู่ที่สองสี่หกแปดนะคะพี่น้องค่ะแอดบักหำน้อยเนาะมาตามต่อจ้าบาทที่นี่แอดวันชัยนะคะพี่น้องค่ะแอดวันชัยว่าเพิ่นคือเฮ็ดเลขมั่วๆจังซี่เนาะยายไผเฮงตาดีเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามสี่หกสี่สี่สองตัวเน้นเนาะหกแปดหกเจ็ดและหกเก้าอันนี้คือชุดเน้นแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวมื้อนี้ของแอดอ่าประชานะคะฟันแขนแขนเก้าสองกับเก้าเจ็ดว่าสั้นมักเก้าหยังกระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอลิตว่าสั้นพี่น้องเด่นสามเนาะค่ะสามหกสามเจ็ดสามแปดหกสามเจ็ดหกแปดสามห้าเนาะจ้าเม็ดเดียวสามห้าว่าสั้นสำหรับแนวทางของแอดอลิตเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางแอดอลิตก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแทนดี้นะคะแอดแทนดี้บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้านะคะเก้าห้าเก้าหกว่าสั่นว่าเก้าหยังกระจวดจาดไปค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแทนดี้คือกันนะคะพี่น้องค่ะห้าเก้าห้าศูนย์หกเก้าและหกศูนย์ชุดเต็มชุดเน้นมักกระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เอามาเบิ้งสูตรนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะขนมลาวมื้อนี้ไปกับบนรางหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดมักตัวใดกระจวดจาดได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะเก่าเงินเก่าทองบอกว่าเด่นหนึ่งกับเก่าเน้นเก่าเนาะจ้าเน้นที่สุดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าล่องเก้าแปดแปดเก้าสำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกับพิจารณาตามเพิ่นได้นะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมิสเตอร์บอลมาท่านมูได้พี่น้องมือนี่เนาะ มิสเตอร์ดอนบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดกับห้านะคะศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สี่ตัวเพิ่นเนาะเน้นสอง เจ็ด ห้านะคะสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคิงเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าห้าเก้าห้าหกว่าสั่นพี่น้องจ้าห้า ห้าเก้าหกเก้าว่าอ่อนห้าเก้ากับหกห้าเนาะพี่น้องเนาะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้สำหรับแนวทางของอ่าแอดคิงหรือว่าแอดโกของเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอามักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไทยเนาะค่ะแบบสี่โตเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะไผมักแนวทางแอดไทยแบบสี่โตเพิ่นก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าแปดแปด แปดแปด เจ็ดห้าว่าซั่นมักกะจวดจาดได้โลดเด้อเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าซั่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดอันเนื้อเมฆดีออนว่าซั่นพี่น้องคะเนื้อเมฆดีออนบอกว่าตำล่ามือนี้เด่นสองกับสี่เนาะค่ะมีสองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หกและสี่เจ็ดสำหรับแนวทางของแอดอันแอดอีหยังกว่าพี่น้องเนื้อเมฆนี้อ่อนนะคะพี่น้องคะมากกระจวดจาดฟาดบึมตามเพื่อนใดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าเพิ่นบอกว่าเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าหกเจ็ด หกห้า เจ็ดห้า ห้าหกเจ็ดตัวเน้นเพิ่นนะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะน่าจะเด่นสามบอกพี่น้องมื้อนี้เด่นแปดนะคะสามแปด เก้าแปด หนึ่งแปดเนาะค่ะหกสามแปด หกเก้าแปด หกหนึ่งแปดและหนึ่งหนึ่งแปดนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เมื่อเช้าลงให้อีกรอบนึงละพี่น้องญาติพี่น้องบ่ได้เบิ่งนะคะมาเบิ่งมื้อนี้ตำเล่าสามตัวห้าเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะเด่นเก้ากับสองเนาะจ้าเก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าห้าชุดล่องหกสอง หกเจ็ด หกห้าเอาอันตีลังกากลับให้พี่น้องซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะชุดวินอยู่ที่เก้าสอง หก เก้าสอง ห้าเจ็ดแถมหกนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาไผมักแนวทางของยายไพ่กับจวดจาดนำได้เลยนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอเล็กสมศักดิ์เด่นหาว่าสั้นเอเล็กสมศักดิ์ว่าเพิ่นบอกว่าห้าห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้านะคะสองตัวห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าสำหรับแนวทางแอดเล็กสมศักดิ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนูนามเนาะแอดนูนามบอกว่าตำเล่ามือนี้เด่นนะคะศูนย์เอ่องวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสามมาศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้แปดเก้าหนึ่งว่าสันพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นลางแอดนูนามเนาะต่อไปเลยจ้าอาจารย์เสน่ห์มาแล้วค่ะพี่น้องคะงวดที่แล้ว สามตัวแตกเนาะพี่น้องเนาะ ห้าหกแปดว่าสั่นมาตามต่อจ้ามื้อนี้มิสอ่าเด่นเก้าเนาะค่ะเก้าศูนย์สองห้าหก สี่เจ็ดนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์เสน่ห์ เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดังเม็ดทรายตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์การเบิ้ลห้าห้า แปดแปด เก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์มื้อนี้เด่นแปดว่าซั่นแปดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า สี่แปดห้า สำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกับพิจารณาจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะไปมักแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสามห้าหกว่าสั่นสะอ่านห้าสามหกสามสามห้าห้าหกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไผมักแนวทางของแอดซินโคราชค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มสุพรรณบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ห้ากับหกว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สองห้าเจ็ดสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือเนาะแอดหนุ่มเหนือบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าสั่นพี่น้องคะเด่นสี่กับห้าเน้นห้าสามกับสี่เก้าว่าสั่นสำหรับแนวทางของอ่าของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาจวดจาดได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าเนาะสี่หนึ่งหก ห้าสี่หนึ่ง หกห้าสี่และหนึ่งหกห้าส่วนสองตัวพี่น้องต้องการจวดจาดแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะพิจารณาน้ำเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนด้าน้อยลอยสูตรเนาะค่ะเอ่อ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้งวดที่แล้วตำลาวเด่นแปดมามาหกแปดเนาะจ้ะงวดนี้เด่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งอะไรดีว่าซั่นพี่น้องคะเอาพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดกอยใจบอกว่าตำลาวมื้อนี้ก็อาเจ็ดสองเก้า เจ็ดสี่เก้า สองตัวเจ็ดสอง สองแปด สองเก้า เจ็ดเจ็ด สี่แปดและสี่เก้าสำหรับแนวทางของแอดกอยใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกับพิจารณาเพิ่นตัวนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะแอดปูบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่นสามกับเก้าเนาะสามเก้าแปด หกเก้าสาม เก้าสามกับเก้าแปดฟาดเก้าว่าสั้นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกเนาะมื้อนี้แอดรัชนกบอกว่าเก้า เก้าสองสามสี่ว่าสั่นเนาะค่ะสองตัวเพิ่นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่สามสี่สองสี่นะคะตัวสามตัวสองสามสี่แล้วก็สี่เก้าสามเม็ดเดียวแขนแขนเก้าสี่เอ็ดรัชนกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะแอดติกนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้อัดเก้ากับห้ามาแน่นอนว่าสั่นอ่าเน้นๆก็คือเพิ่นบอกว่าอันเก้าห้าห้าเก้าเก้าสามสามเก้าข้างล่างสามห้าห้าสามว่าสั่นพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเทปเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นว่าสั่นศูนย์เก้าหนึ่งสุอ่าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ศูนย์เก้าสี่เนาะสองตัวศูนย์เก้าหนึ่งสี่เก้าสี่เก้าหนึ่งและศูนย์หนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะรูดสองศูนย์สองสี่นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางข้อค้นคนสูตรแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มใดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นที่สุดคือเก่าผู้ใดมาเก่าก็จวดไปโหลดว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูเนาะพวกว่าต่อยาวๆไปเลยเก่าก็ศูนย์ล่ะล่ะว่าซั่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตาแอดตาบอกว่าตำลาวมื้อนี้ข้างเทิงหกเก้าเจ็ดว่าซั่นเลขเด่นเนาะสี่หกเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด สองตัวเทิงหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดข้างล่างเด่นแปดกับเก้าแปดสี่กับเก้าสี่ว่าซั่นต่อไปแล้วจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะเพิ่นบอกว่าเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเพนเพนพารวยว่าซั่นเด่นสองกับสามเนาะตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดเพนเพนพารวยนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปิดท้ายด้วยแนวทางตำลาวของแอดบักแตงโมเด้อวะเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมาเบิ่งมื้อนี้เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และหนึ่งแปดสำหรับแนวทางตำลาวแอดจ็อกเกอร์นะคะพี่น้องค่ะอาท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่หาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า